สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกนำประโยชน์ของถั่วลิสงมาให้รับฟังรับชมกันนะคะ ถั่วลิสงเป็นพืชล้มลุก เนื้ออ่อน เป็นพุ่มเตี้ย ลำต้นราบไปกับพื้น ใบประกอบด้วยใบย่อยดอกขนาดเล็ก สีเหลือง เมื่อผสมเกสรแล้วก้านรังไข่แทงลงในดิน ฝักเติบโตใต้ดิน แต่ละฝักมีเมล็ด หนึ่งถึงห้า เมล็ด ฝักยาวประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตรค่ะ เปลือกนอกสีน้ำตาลอ่อนค่อนข้างหนา ขรุขระ เปลือกหุ้มเมล็ดสีน้ำตาลหรือม่วง ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของถั่วลิสงอยู่ในทวีปอเมริกาเขตร้อนค่ะ สรรพคุณของถั่วลิสงนะคะ ที่เห็นในรูปนี้คือถั่วลิสงสำเร็จรูปแล้วค่ะ คั่วหรือทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานได้เลยค่ะ ประโยชน์ของถั่วลิสงต่อร่างกายค่ะ มีดังนี้ หนึ่ง แหล่งโปรตีนชั้นดี ถั่วลิสงขึ้นชื่อเรื่องเป็นแหล่งโปรตีน ให้พลังงานสูง ช่วยในการเจริญเติบโต รวมถึงมีกรดอะมิโนอีกหลายชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย สอง เสริมสร้างความจำ สารอาหารในถั่วลิสงช่วยบำรุงสมองและประสาทตา สาม ดีต่อผู้ป่วยเบาหวาน ถั่วลิสงมีดัชนีน้ำตาลต่ำ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลิน ลดความเสี่ยงของการเป็นเบาหวาน สี่ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ห้า รักษาสมดุลฮอร์โมนเพศ หก ช่วยเรื่องการขับถ่าย หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าถั่วลิสงมีใยอาหาร ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายท้องไม่ผูก เจ็ด อุดมไปด้วยวิตามิน ศูนย์รวมสารอนุมูลต้านอิสระชั้นดี เช่น วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี หก และวิตามิน ซี เจ็ด มีแร่ธาตุหลายชนิดทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี ซึ่งดีต่อสุขภาพร่างกายโดยรวม ประโยชน์ด้านอื่นๆก็มีนะคะ อย่างเช่นเป็นส่วนประกอบอาหารทั้งคาวและหวาน รสชาติเป็นเอกลักษณ์ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้หลากหลาย เช่น สบู่ แชมพู น้ำมันหล่อลื่น ถั่วลิสงสามารถนำมาเพาะเป็นถั่วงอกได้เช่นเดียวกับถั่วเขียว น้ำมันจากถั่วลิสง น้ำมันใช้แทนน้ำมันมะกอกได้เพื่อปรุงอาหาร และลำต้นและใบของถั่วลิสงนำมาใช้ทำปุ๋ย และเป็นอาหารของสัตว์เคี้ยวเอื้องได้ด้วยค่ะ มีประโยชน์ดีๆแบบนี้แล้วก็ต้องมีข้อควรระวังของถั่วลิสงนะคะ หนึ่ง ถั่วลิสงมีไขมันและแคลเซียมสูง อาจทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดเพิ่มขึ้น และอาจทำให้อ้วนได้ ถั่วลิสง สอง ถั่วลิสงที่นำมาแปรรูปผ่านความร้อน น้ำมันอาจทำให้สารอาหารที่มีประโยชน์บางชนิดหายไปค่ะ คลิปนี้นำประโยชน์ของถั่วลิสงมาให้รับชมรับฟังกันนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ